สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำแกงไก่ใส่หัวปลีจ้า อันนี้มีไก่ครึ่งตัวนะคะ ไก่ครึ่งตัวจ้า อันนี้คือหัวปลีที่แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เราจะมาแกงจ้า แล้วก็มีตำน้ำพริกแกงจ้าตำน้ำพริกแกงเองนะคะ น้ำพริกแกงบ้านๆธรรมดาเนี่ยแหละจ้า แกงก็ไม่มีอะไรมากจ้า ใส่น้ำเข้าไปในกระทะนะคะ ใส่น้ำเข้าไปในกระทะ แล้วก็จะใส่พริกแกงเข้าไปเลยจ้ะ ใส่พริกแกงเข้าไปเลย ใส่พริกแกงเข้าไปเลยนะคะ กลิ่นฉุนจ้ะ ใส่ไก่เข้าไปจ้า เอาไก่มาลวนซะก่อน ลวนให้ไก่มันเปลี่ยนสีซะก่อน ใส่ใบมะกรูดเข้าไปเลยจ้ะ รวนไก่ซะก่อนนะคะ ตอนนี้มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมใบมะกรูด กลิ่นหอมน้ำพริกแกง แกงไก่ใส่หัวปลีจ้า ซื้อไก่มาครึ่งตัวก็จะมาแกงหัวแกงหัวปลี หัวปลีเนี่ย หัวปลีเนี่ย อ่า ซื้อมาสอง สองหัวจ้ะ ก็จะมาแกงนะคะ เลยได้หัวปลีมาสองหัวที่ตลาด ใส่น้ำเข้าไปจ้ะ ไม่ต้องรอช้านะคะ ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็รอให้เดือดจ้า แกงไม่มี อ่า ไม่ ไม่มีใบมังลักใส่ก็จะใส่ต้นหอมแทนนะคะ ไม่มีใบมังลักจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเลย ปรุงเข้าไปเลยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปเลย แล้วพริกแกงเราใส่เกลือไปหน่อยแล้ว ใส่น้ำปลาร้า เอาใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำปลา นี่ก็รอให้เดือด รอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้เดือดแต่เดี๋ยวเรามาชิมรส ชิมรสแล้วทีนี้ว่า พอใจแล้วทีนี้ก็ ใส่หัวปลีเข้าไปก็ต้มต่อไปจ้า มาจ้าพอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะคะ ชิมซะก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ รสชาติอร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาใส่หัวปลี ใส่หัวปลีเข้าไปจ้า หัวปลีสองหัวแกงได้ตั้งเยอะ แกงได้หม้อเบ้อเร่อเลย แกงได้ตั้งเยอะนะจ๊ะ ขาดใบบางรัก ไม่มีใบบางรักก็จะใส่ต้นหอมเข้าไปแทนนะคะ ถ้ามีใบบางรักใส่ก็จะอร่อย ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้ะ ต้มจนมันเปื่อยดีจนมันสุกดี อืม อร่อย อร่อยนัว ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า จนกว่ามันจะสุก เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีจ้ะ มาจ้า แกงของเราก็สุกเรียบเรียสุกแล้วนะคะ แกงของเราก็สุกแล้วนะคะ ทีนี้จะมาใส่ต้นหอมแล้วจ้า ใส่ต้นหอมเข้าไปนะคะ เราไม่มีใบบางรักใส่ค่ะ ก็ใส่ต้นหอมนะคะ ทีนี้มาชิมก่อนจ้า อืม อร่อยนัว อืม อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลย อร่อยมาก อร่อยจ้า อร่อยมาก เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า แกงไก่กับหัวปลีของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ จ้า แค่นี้แล้วจ้า บ๊ายบายจ้า